กลับอยู่ด้วยกันนะครับในช่วงสุดท้ายแล้วตอนนี้ครับบอสก็อยู่กับโค้ชนะฮะทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคนะฮะในการตีสควอชสมมติว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่ เหมือนอยากจะเล่นสควอชแต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะเริ่มยังไงทักษะเป็นยังไงการจับไม้เป็นยังไงเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำดีกว่าครับ
ครับผมครับผม
ครับผมอย่างแรกเริ่มเลิ่ยครับ
เร มแรกเลยนะฮะ
ครับ
ให้จับไม้ก่อน
ครับ
นะครับอธิบายอันนี้คือเป็นเฟรมของไม้
ครับ
อันนี้คือเป็นคอไม้
ครับผม
อันนี้คือ grip ที่จับ
ครับ
อันนี้คือก้นมัน
ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นเส้นเอ็นมันจะมีแนวตั้งกับแนวนอน
ครับผม
ใช่ไหมครับ
เหมือนไม้เทนนิส
ใช่ครับ
เหมือนไม้แบดมินตัน
เหมือนไม้แบดมินตันครับในลักษณะการจับเนี่ย
ครับผม ครับ
เหมือนจับมือกับฝรั่ง shake hand
ครับผม
เหมือน shake hand ทำไหมเอ่ย
จำได้ครับ
ลักษณะเห็นไหมฮะอย่างเงี้ย
ครับผมเหมือนปึ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
หรือ ถ้าภาษาไทยง่ายๆ
ครับ
เหมือนจับค้อนตอกตะปู
ครับผมอ๋อโอเค
เหมือนค้อนตอกตะปูเห็นไหมฮะแล้วเราจับค้อนตอกตะปูเนี่ย
ครับผม
เห็นไหม
อืม
เหมือนยิงปืน
อืมครับผม
ง่ายๆง่ายๆ
ครับผม
เห็นไหมฮะเพราะว่าเวลาจับปั๊บสี่นิ้วเนี่ยจะ อยู่ที่เดียวกันเลยเห็นไหมนิ้วก้อยนิ้วนางกลาง
ครับ ครับผม
นิ้วโป้งนิ้วชี้จะเป็นตัวกำหนดและเป็นตัวล็อก
อืมครับผม
เห็นไหมฮะเป็นตัวล็อกไว้ นะครับเพื่อจะให้ไปบังคับไปทางไหนก็แล้วแต่
อืมครับผม
เห็นไหมฮะ แล้วเวลา ถือหรือจับ grip เนี่ย forehand backhand ใช้ grip เดียวกันเลย
ครับผม
ไม่มีการเปลี่ยน grip
อ๋อไม่มีแล้วก็คือถืออย่างนี้ก็ถือไปเลย
ไม่มีเพราะว่า มันเร็วมันมาเร็วมาก
ครับผม
ไม่เหมือนเทนนิสเทนนิสต้องมีเปลี่ยนได้แต่สควอชนี่จับ
ครับ
grip เดียวเลย
อืม
forehand backhand เหมือนกันหมดเห็นไหมฮะเห็นไหมครับแล้วเวลาจับปั๊บ
ครับ
ต้องล็อกตรงนี้ไว้
ล็อกข้อ
ลักษณะการตีเนี่ย ใช้ข้อศอกกับหัวไหล่
เหรอครับไม่ต้องใช้ข้อมือครับ
ไม่ใช้ข้อมือครับ
อืม
นะฮะเหมือนล็อกข้อศอกกับหัวไหล่ไว้เห็นไหมใช้ตรงนี้เองเห็นไหมฮะเหมือนเวลาตีเนี่ยเปิดปิดประตูบ้าน
ครับ ครับ
ลักษณะเนี้ย เปิด ปิดเห็นไหม
อืม
ลองทำดูดิ
ครับ
เห็นไหมล็อกตรงนี้ไว้เห็นไหมตรงนี้เนี่ยต้องล็อกให้ไว้เหมือนกับภาษาอังกฤษเรียกว่าตัว V เห็นไหมตัว V ตัว
อืม
V
ครับผม
เห็นไหมฮะ
ครับ
ต้องเป็นตัว V ตลอดเลยแล้วตอนนั้นลักษณะเนี่ยถ้าเตรียมพร้อมเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าเตรียมพร้อมเท้ายืนห่างก็ช่วงไหล่
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็ไม้เนี่ยตรงสันไม้เนี่ยจะต้องให้ตรงเนี้ยเห็นไหมเวลามองปั๊บให้เห็นแต่สันไม้อย่างเดียว
ครับ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมแล้วถ้าเตรียมพร้อมเนี่ยหรือ footwork เนี่ย เขาบอกว่าเหรียญบาทเห็นไหมเหรียญบาทที่เราใช้อยู่เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ตั้งแบบนี้นะ แค่นอนเห็นไหมลอดได้เฉยๆคือไม่ต้องระดับถึงระดับนี้เลยเพียงแค่ง่ายๆแค่นี้
ครับผม อืม อ๋อครับนิดๆหน่อยๆครับ
นิดหน่อยนะครับ
ครับผม
อันนี้เนี่ยพอได้ปั๊บระดับแรกเขารู้จักบอลก่อน
ครับ
บอลเนี่ย บอลสีอะไรก็ได้
ครับ
แตกต่างตรงที่ dot ของมัน เห็นไหมฮะ
ตัก ครับผม
ตรงนี้จะเป็น dot เห็นไหม
อย่างนี้มีสองดอท
เขาเรียกว่า yellow dot
ครับ
มี2 dot สีอะไรก็ได้ถ้าตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน เร็วสุด
เร็วสุด
ไปปุ้งมาถึงตรงนี้เห็นไหมฮะ
ครับผม
ถ้าตรงนี้ตรง dot นี่เป็นสีแดง
ครับ
ปานกลางมันก็อยู่เนี่ย
แล้วสีเหลืองครับ
ถ้าสีเหลือง dot เดียวก็จะช้ากว่าหน่อยนึงถ้าเป็น
สองดอท
2 dot นี่ก็ใช้แข่งขันเลย
ครับผม
ทั่วไปเลย
ครับผม
นะครับมาตรฐานเลยแข่งขันทั่วไปมาจะเป็น King Kong King Cup Queen Cup ลอสกาเตอร์ใช้แบบนี้หมดเลย
ใช้แบบนี้ ครับผม
ที่ผมบอกว่าทำไมต้องเป็นจุดน้ำเงินจุดน้ำเงินในกรณีที่คนไม่เป็นเลย พอบอลจะไม่เด้งบอลจะเด้งเร็วขึ้นนะพอเราปึ้งจะเด้งขึ้นมาเลยก็จะตีง่ายขึ้น
อ๋อ ครับ อ๋อเข้าใจแล้วผมนึกว่าเร็วแล้วมัน
อ๋อไม่แต่มันขึ้นอยู่กับคนที่เล่นใหม่ๆคนหัดใหม่ๆเลยเนี่ยเพราะบางทีถ้าเอาลูกนี้ปั๊บมันไม่เด้งดูดิ
จะง่าย ครับผม ครับ อืม
ลูก
ตียาก
เวลาคนมาเรียนบอกจาน แตกหรือเปล่ามันไม่เด้งเห็นไหมฮะ
ตียังไงอ่ะ อ๋อ
ตรงนี้
ครับผม
นะครับก็จะขึ้นอยู่ว่า เขาเล่นใหม่หรือเล่นเก่านะครับเมื่อเขาได้เสร็จปั๊บให้เราจับไม้เลยพอจับไม้เสร็จปั๊บ
ครับ
นี่คือลูกหน้ามือหรือที่เรียกว่า forehand เห็นไหมฮะแล้วให้เขาเดาะบอลก่อน
ครับ forehand อันนี้คือเริ่มต้น
เริ่มต้นเดาะบอลคือให้มีความคุ้นเคยให้ฝึกสายตาเห็นไหมฮะพอเขาได้เสร็จปั๊บให้เขาเดินเดินหน้าถอยหลังอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วหยุด
ครับ ครับ อืม
เห็นไหม
อ๋อให้ลูกมันอยู่บนหน้าเน็ตได้แหละครับ
ใช่แล้วเริ่มใหม่ ให้เขามีสมาธิในการตีเห็นไหมฮะ
ครับผม
คือเราไม่ใช้ข้อมือเห็นไหมเราใช้ข้อศอกยกขึ้นเฉยๆเห็นไหมฮะให้สูงประมาณ1
อืม
คืบถ้าอย่างนี้มันจะเมื่อยนะ
ครับ
เราก็ต้องแหงนดูอีกเห็นไหมฮะแค่นี้เองเห็นไหมครับ
อืม
พอได้เสร็จปั๊บต่อไปก็ลูกหลังมือเลยเห็นไหมหลังมือก็เหมือนกันให้เขาเดินไปเดินมาให้ชินกับลูกก่อน
อืมก็ให้เลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยครับ
เห็นไหมฮะ ใช่ครับพอได้เสร็จปั๊บก็หน้ามือหลังมือหน้ามือหลังมือหน้ามือหลังมือเนี้ยเห็นไหมเดินไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ
ครับ
พอเสร็จปั๊บ ก็จะอาจจะถ้ามีหลายคนให้เข้าเป็นวงกลม
ครับ
ครูอยู่ตรงกลางแล้วก็จะเดาะแล้วก็โยนให้แล้วก็นักเรียนเดาะมาให้ครูแล้วก็ครูเดาะให้คือทุกคนก็ต้องมีความพร้อมไง
อืม ครับผม
ต้องมี active ไปมวยเฉยๆไม่ได้
ครับผม
เห็นไหมฮะเพราะว่าเตี้ยมารับปึ๊บมาเขาต้องรับเสร็จปั๊บก็โยนมาให้ผมเหมือนกัน
อืมฮึบกลับมาครับผม
ใช่ พอหลังจากนั้นเสร็จปั๊บ นะฮะเสร็จแล้วถ้ามีเยอะๆก็จะเดาะนี่เลยนะครับนี่เป็นสี่เหลี่ยมบล็อกกล่องนะ
ครับ ครับผม
ให้เขาเดาะเฉยๆเลยหันข้าง เห็นไหมตบและดันตบและดันนะอันดับแรกให้อยู่ใกล้ๆก่อนไหมถ้าตีต่ำเนี่ยลูกจะมาเร็วถ้ามันหันขึ้นมานะพอได้แล้วเนี่ยเราก็มีการทดสอบ อย่างเดาะบอลเนี่ยอาทิตย์นี้สอบนะเดาะได้เท่าไหร่ทุกคนก็จะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้เราทำให้ได้ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยนะ
อืม ครับผม ครับผม
มี forehand backhand ปั๊บกระเดาะนี่แข่งกันถ้าใครได้ปั๊บสามารถเล่นเกมกับครูได้อะไรได้
ครับผม
เราก็ต้องมีการวิธีสอนด้วยตรงนี้นะครับพอสอนได้เลยปั๊บก็ป้อนบอลให้อย่างเมื่อกี้เนี่ย
อืม ครับ
ป้อนบอลก็ตีได้ตลอดนะครับนี่คือเล็กๆน้อยๆ
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบ basic basic ง่ายๆตรงนี้นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วมันจะมียากกันอีกมันจะมีลูก forehand
ครับ
forehand ขนาน
ครับผม
แบ็คแฮนด์ขนาน
ครับ
ลูก cross court หรือลูกทะแยงมุม
ครับผม
แล้วก็ลูก boat
ครับ
ลูก drop shot หรือลูกหยอดแล้วก็มีลูก
ครับผม
lob แล้วก็มีถ้าลูก boat ก็คือเป็นลูกโฟร์แฮนด์อย่างเมื่อกี้ที่เห็นใช่ไหมถ้าเป็นลูก
ครับผม ครับ
angle อย่างเงี้ย ไหนที่ก็ได้นะฮะ
อืม
ตีเข้ามุมนี้ก่อนเห็นไหมครับ
ครับผม
ตรงเนี้ยแล้วก็มีลูกเสิร์ฟ
ครับ
มีลูก lob มีลูกตบ
ครับผม
ตรงเนี้ย นะครับ
อืม
อันนี้ขึ้นอยู่ว่าถามว่าเล่นง่ายไหมเล่นง่าย
อืม
ถ้าได้ฝึกนะ
ครับผม
มันก็ตีไม่ยาก
ก็ต้องฝึกก่อนละ
เล่นได้ทุกหน้าเลยหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวเห็นไหมไม่ต้องกลัวใช่อยู่ในร่มนะครับ
ครับผม <laughs> เขาเล่นในร่ม ครับผมนะฮะให้อาจารย์ฝากนิดนึงครับถึงคนที่แบบสนใจอยากจะมาเรียนแต่ไม่รู้ว่ามันน่าสนใจนะจะไปเรียนที่ไหนล่ะเรียนกับใครได้ยังไง
ตรงเนี้ย ครับก็ตอนนี้นะครับ
ครับ
ผมมาจากสมาคมสควอชแห่งประเทศไทย
ครับผม
ซึ่งมาสอนให้กับเยาวชน
ครับ
หรือผู้ที่สนใจอยากจะเรียนสควอชนะครับ
ครับ
ให้มาที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพไทยญี่ปุ่นดินแดง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็หรือติดต่อมาทางผมเลยก็ได้
ครับ
นะครับ 081
ครับ ครับผม
624 5534 ติดต่อโดยอาจารย์จรัญเลย
สามารถเลย ครับผม
นะครับเวลาที่เปิดสอนก็คือ 6 โมงเย็น
ครับ
ถึง 3 ทุ่ม
ครับผม
สอนฟรี
สอนฟรี
ฟรีเลย
โอ้ดีจังเลยครับอาจารย์ครับ
นะครับ ถ้าคนไม่เป็นเลยใหม่ๆโอเคมีไม้ให้อะไรให้หมด
ครับผม
แต่ตอนนี้ต้องการ นักเรียนคือตั้งแต่10 ขวบขึ้นไปเนี่ย
ครับผม
นะครับเพื่อที่ว่าจะพัฒนาเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ครับผม
เราก็จะมีแข่งเยาวชน
ครับ
พวกสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับ
อืม
แล้วก็มีส่งแข่งเอเชียนเกมกับซีเกมด้วย
ครับผม
ตรงนี้นะครับ
ก็คือเรา
ถ้าได้ฝึก
ต้องการนักเรียนที่แบบสนใจและชอบนักกีฬา
ใช่ครับนักกีฬาเลยตอนนี้ สอนฟรีอ่ะ
ครับผมเยี่ยมเลยครับเยี่ยมไหมครับ
มาได้ทุกวันครับ
ครับ
ยกเว้นวันจันทร์
ครับ
กับวันเสาร์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์
อืม ครับผม
ถ้าที่นี่นะฮะที่นี่จะเปิดก็วันอังคารถึงวันศุกร์
ครับ
10 โมงเช้า
ครับ
ถึง 3 ทุ่ม
อืม
ถ้าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ครับ
เปิดบ่ายโมงถึง 3 ทุ่ม
อืม
นะครับ
ครับผมไหนๆก็วันนี้มาแล้วฮะขออนุญาตให้อาจารย์จรัญครับได้แนะนำผมลองตี
ครับผม
เล่นๆกับอาจารย์เหมือนอาจารย์บอกว่าตีอย่างนี้ตีอย่างนี้ผมตีไปด้วย
อ๋อได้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  ได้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 ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ไหมครับโอ้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ มาเดี๋ยวลองดูฮะ
อ้าวมา อ้าวโฟร์แฮนด์ก่อนเลยไปถึงแถบนู้น
ครับผม
ตบแล้ว ตบแล้ว
อย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
เหมือนกันแบ็คแฮนด์เหมือนกัน
ครับผม
จะลองแบ็คแฮนด์ดูครับแล้วก็ตีบอลอยู่ข้างหน้าเท้าหนัก
ครับ อย่างนี้ครับ
สวิงขึ้นมาก่อนสวิงขึ้นมาก่อน นั่นแหละมันก๋วยเตี๋ยวแล้ว ตบแล้วดัน ตบแล้วดันเอาไม้ตามไป ตบแล้ว ตบแล้วดัน
ขอโทษครับครูครับ
อ่า
จริงๆเคยได้ลองเล่นเหมือนกันครับตอนเด็กๆแต่ว่าเล่นเหมือนแบบเห็นเพื่อนเขาเล่นก็ยืมไม้เพื่อนไปตีเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
นะ ใช่เพราะว่า คือ ที่มีที่แรกก็คือโรงเรียนนายเลย
ครับที่โรงเรียนวชิราวุธใช่ไหมครับ
อ่านั่นแหละเพราะเมื่อก่อนเป็นเรียกไฟบอลหรือสักอย่างอ่ะ
ครับผม
ผมก็เคยไปแข่งมาครั้งสองครั้ง
ครับ
อ่า
ก็จริงๆอ๋อมีเล่นไฟฟ์
อ่า
เป็นอีกแบบหนึ่ง
มี เล็กๆไงใช่ไหมที่โรงเรียนของคุณอ่ะ
ครับผม
ใช้มือตี
ครับผมก็สนุกดีครับ
นั่นแหละก็สนุกครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวไปผมว่าจะเดินออกไปถามพี่ๆทุกคนว่าจริงๆแล้ว
ได้ได้ได้
ในนามของนักกีฬาทีมชาติหรือว่าทางสมาคมเองก็แล้วแต่จริงๆอย่างในฐานะที่อาจารย์จรัญเป็นโค้ชอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับ
อาจารย์ยังมีความต้องการในส่วนของอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับการสนับสนุนเรื่องของกีฬาประเภทนี้หรือว่านักกีฬาหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ครับ
อืมก็ตอนนี้อยากให้คนมาเล่นเยอะๆก่อน
ครับผม
นะครับแล้วก็อย่างอื่นก็จะตามมาถ้าคนเล่นเยอะๆนะครับเออ
ครับ
อันนี้ก็อย่างที่บอกครับให้อยากให้คนมาเล่นเยอะๆก่อนดีกว่า
ครับผม
นะครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
โอ้โหได้เลยครับก็อย่าลืมนะฮะใครที่สนใจครับอยากจะเรียนอาจารย์จรัญก็สอนฟรี
ครับผม
นะฮะทุกวันอังคารถึงวันศุกร์
ใช่
นะฮะ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม
ใช่
นะครับติดต่อไปที่อาจารย์จรัญได้ที่เบอร์ ครับ
60816245534
นะฮะสอนฟรีนะครับแล้วก็สำหรับรุ่นน้องๆเยาวชนแล้วก็เปิดรับนักกีฬานะฮะใครที่อยากจะเป็นนักกีฬาประเภทสควอชนะครับก็สามารถมาเรียนกับอาจารย์จรัญ
ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับใช่แล้ว ครับผม
ได้ครับขอบคุณอาจารย์จรัญมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ก้าครับก็สุดท้ายนี้ครับก็วันนี้เราได้เห็นพี่ก้าครับได้ตีนะฮะโอ้โหแข่งกันกับน้องน้องอีกคนหนึ่งน้องโอนะครับก็ถือว่า
ครับ ครับผม
จริงๆแค่เซตเดียวก็ถือว่าเหงื่อแตกขนาดนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นกีฬาที่เรียกได้ว่าออกกำลังกายและสนุกนะฮะได้เสียเหงื่อจริงๆนะครับ
ถูกต้องใช่ใช่ครับ ครับ
ในฐานะที่พี่ก้าเองเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับพี่ก้าอยากจะฝากอะไรหรือว่ามีความต้องการอะไรในเรื่องของการสนับสนุนเกี่ยวกับกีฬาประเภทนี้หรือเปล่ารวมถึงอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่สนใจกีฬาประเภทนี้ครับ
สำหรับกีฬาสควอชของเราอะนะครับ พวกพี่ๆทุกคนก็คือพี่เป็นตัวแทนจากนักกีฬาทีมชาตินะครับแล้วก็ตัวแทนของสมาคมสควอชแห่งประเทศไทย ก็อยากจะเชิญชวนคนที่สนใจอะนะครับมาเรียนรู้หรือฝึกสอนได้แล้วก็มาออกกำลังกายได้ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับทางเราทางสมาคมเนี่ยจะมีผู้ฝึกสอนให้ฟรี
ครับ ครับผม
นะครับทุกคนก็คือสามารถมาเรียนรู้ได้
อืม
ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์
ครับผม
นะครับก็คือจะหยุดทุกวันจันทร์
ครับผม
นะครับ ทางพี่เองก็อยากจะเชิญชวนคนที่สนใจนะครับอยากออกกำลังกายอยากเรียนรู้ประสบการณ์กีฬาใหม่ๆ
ครับ ครับผม
นะครับเราก็มาเรียนรู้กันที่นี่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ทางพี่เองก็อยาก ขอสนับสนุนจากสปอนเซอร์ใจดีใจดีนะครับ บริษัทหรือแบรนด์ยี่ห้อใดก็ตามที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของกีฬาสควอชที่จะช่วยโปรโมทแบรนด์สินค้าของท่านได้นะครับก็อยากจะเชื้อเชิญมาสนับสนุนกีฬาสควอชกัน
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับผม
จริงๆมีเว็บไซต์หรืออะไรที่เกี่ยวกับสมาคมสควอชแห่งประเทศไทยไหมครับที่เผื่อคนอยากจะไปดูข้อมูลหรือว่ารายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมอะครับ
ครับผม ปัจจุบันนี้นะครับเรามีเว็บไซต์
ครับ
thaisquash.com นะครับ
ครับผม
ก็คือ search ใน Google ได้เลย Thai Squash นะครับเว็บไซต์นี้คือจะอัปเดตข่าวสารต่างๆ
ครับ ครับ
การแข่งขันภายในประเทศไทย
ครับผม
นะครับแล้วก็ผู้เล่นสควอชที่อยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนี้ว่ามีท่านใดบ้าง
อืม ครับเยอะเยอะ
สามารถที่จะมาจอยกัน
เยอะไหมครับพี่
ก็ตอนนี้มีสมาชิกเกือบ100 คนได้ครับ
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ เรายังมีเว็บบอร์ดในเว็บไซต์ที่สามารถถกเถียงอะไรกันได้ว่า
ครับ อืม
พี่มาเล่นวันนี้ ชวนมาเล่นได้กันวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นมี
ครับผมครับผม
Facebook ไทยสควอชเหมือนกันครับผมก็คืออยากจะฝากตรงนี้ไปด้วย
ครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็หวังว่าทุกท่านนะครับก็คงจะได้ทราบนะฮะเกี่ยวกับกีฬาประเภทสควอชมากขึ้นครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
ครับ
พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับรวมถึงอาจารย์จรัญด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็สอนให้ดูนะฮะว่าจริงๆแล้วเทคนิคของการเล่นสควอชกติกาการแข่งขันเป็นยังไงบ้างนะครับรวมไปถึงก็มีพี่ก้ากับน้องโอนะฮะโอ้โหตีนะฮะเหมือนแข่งกันจริงๆเลยนะครับให้เราได้เห็นกันนะฮะก็ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับว่าอยากจะสนับสนุนกีฬาประเภทนี้นะครับรวมถึงกีฬาสควอชในประเทศไทยก็ต้องการนักกีฬาหรือว่าเยาวชนที่สนใจด้วยนะฮะก็มีการเปิดสอนฟรีนะครับที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
ครับ
นะฮะก็มีทุกอย่างนะครับใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาแล้วกันวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ส่วนรายการของเราครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสามารถติดตามรายการสิงห์สปอร์ตได้ที่ดูทีวีแห่งนี้นะครับขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับผู้สนับสนุนหลักในรายการของเราด้วยนะครับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สิงห์
Okay, now ladies, if you know you bad, don't need no man, got your own bands, put up your hand. You a top knot, let me holler. Bend it over, touch your toe, whip it out, show them you bank roll. Slang it out, hit the bro with it. Poke it out.